สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าพี่ปอทำอะไรมาเนี่ยทำไมผมมันสั้นกว่าเดิมเหรอพี่ ก็เพราะว่าปอเนี่ยตัดผมนะคะ เนื่องในโอกาสที่เฮ้ยไหนๆก็วันเกิดปอแล้วนะคะ ก็เลยอยากจะลองทำอะไรใหม่ ๆ ดูบ้างนะคะ แล้วปอก็ได้ทรงผมทรงนี้มาทุกคนค่ะ คือก่อนหน้านี้นะคะ ปอก็ผมยาวมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสียด้วย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะคะ ยังไงนะคะก็ฝากอวยพรปอด้วยนะคะ ปีนี้ปออายุ 30 แล้วจ้า เย้ เมื่อวานนะคะก็ไปกินหมูกระทะฉลองวันเกิดตัวเองมาด้วยนะคะ บอกเลยว่ากินอย่างเยอะเลย แล้วปอก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่อยู่กับปอมาถึงตอนนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งจะมารู้จักปอนะคะ ก็ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนเลยนะคะ ก็อยู่ด้วยกันไปนานๆเลยเด้อ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาเอาใจสายชอบกินชาไข่มุก เพราะว่าวันนี้นะคะปอเนี่ยก็ไปเจอตัวละครค่ะ เป็นตัวละครที่เกี่ยวกับชานมไข่มุก ก็ไม่คิดว่าจะมีใครทำแต่ว่าก็มีค่ะ แล้วก็คนนี้นะคะเป็นคนหนึ่งที่ปอเนี่ยค่อนข้างชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบผลงานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำ OC มาค่อนข้างไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใครด้วยนะคะ มันเลิศ มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปอจะมาเปลี่ยนร่างให้ทุกคนนะคะได้ดูเลยนะจะว่าไปแล้วก็ปอเนี่ยเป็นร้อนในอีกแล้ว เป็นร้อนในทุกเดือนเลยทุกอาทิตย์เลยก็ว่าได้ ไปค่ะทุกคนพร้อมยัง 1 2 3 ทุกคนลองสังเกตตัวละครเราไว้นะคะปุ๊บ แตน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 เฮ้ย หญิงสาวคนนี้นะคะเขาเนี่ยเป็นทาสชานมไข่มุกนะคะ ดูตั้งแต่หัวจดเท้าสิคะ เขามาในตรีมสีออกน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็เขาเนี่ยมาพร้อมกับกระเป๋าสะพายด้วยนะ กระเป๋าอันนี้นะคะก็น่าจะเป็นแก้วที่เอาไว้ใส่ชานมไข่มุกนะคะ ดูดีเทลนะคะที่รองเท้าค่ะ แกมันน่ารักมากๆเลยนะ ทั้งถุงเท้าเสื้อผ้าอะไรต่างๆนะคะนี่เลยเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูแบบว่า ละเอียดเลยแล้วกันนะคะเฮ้ยดูดินี่คือหน้าตาของตัวละครนะคะก็จะเป็นสาวผมสั้นนะคะแล้วก็มีหน้าม้าด้วยนะครับสำหรับการตกแต่งของเสื้อผ้าเนี่ยบอกเลยว่าสวยเกินคือแบบว่าเทพเกินนะคะโอ้โหถุงเท้าก็แบบว่ามีความน่ารักนะคะแล้วก็ตรงชุดนะคะเป็นลายชานมไข่มุกด้วยซึ่งบอกเลยว่าคนสร้างเนี่ยนะจะต้องชอบกินชานมไข่มุกแน่ๆเลยอะว่าแม้ส่วนท่านั่งนะคะก็จะเป็นแบบนี้เลยอ๋อก็คือจะไม่มีท่าของตัวเองเนาะ เอาล่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณครูค่ะหนูเป็นนักเรียนใหม่นะคะอุ้ยคุณครูโบกมือทักทายเราด้วยเหรอน่ารักจังเลยอะคือคุณครูเนี่ยก็ค่อนข้างต้อนรับเราดีเลยนะคะเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวฉันจะพาเธอเนี่ยนะมาหาเพื่อนนะคะคุณชื่ออะไรเหรอคะพอดีว่าฉันเนี่ยเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งย้ายมานะคะแต่ว่าต้องขอโทษด้วยนะคะที่ฉันน่ะแต่งตัวไม่เหมือนกับพวกเธอเลยน่ะเพราะว่าฉันเนี่ยเป็นเด็กพิเศษค่ะหมายถึงว่าเราเนี่ยจะใส่อะไรมาโรงเรียนก็ได้นะคะ เอาล่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะปอจะพาเด็กใหม่คนนี้นะคะมาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่านะคะเพิ่งเห็นนะคะเนี่ยว่าสีผิวเนี่ยเราอะเป็นคนที่ขาวมากๆเลยนะเนี่ย สวัสดีค่ะคือฉันน่ะอยากจะมีเพื่อนจังเลยน่ะเอางี้ดีกว่านี่สาวน้อยเดี๋ยวฉันจะพาเธอเนี่ยนะไปเข้าชมรมดนตรี ฉันว่านะเธอเนี่ยน่าจะเหมาะกับการร้องเพลงแล้วก็เต้นรำนะจ๊ะเพื่อนนี่ว่าแต่เธอเนี่ยนะร้องเพลงเป็นหรือเปล่าเนี่ยอ๋อก็เป็นอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะร้องไม่เพราะนิดนึงนะคะสวัสดีค่ะคุณพี่ขาคือหนูเนี่ยมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องนะคะนี่เลยค่ะก็คือขอเข้าชมรมเลยนะคะ
Yo, you want to join our band?
ใช่ค่ะใช่ค่ะหนูแน่ใจแล้วค่ะ
Kick ass!
ว้า
Can't wait to see what you can do.
ว สุดยอดเลยหุย จะว่าไปแล้วพอเรานะคะมาติดกิฟต์นะคะที่เป็นรูปโน้ตเนี่ยก็คือแบบว่าสวยนะแล้วก็น่ารักด้วยนะคะดูไม่แบบว่ายุ่งเหยิงเกินไปนะนี่จะบอกว่าผลดีของการที่เรานะคะอยู่ในชมรมนี้เนี่ยก็คือว่าเราสามารถใช้กระเป๋าใบนี้ได้นี่เธอถือไหวปะเนี่ยก็ถือไหวอยู่นะคะงั้นมาครับหูยหนักไหมเนี่ยเดี๋ยวปอจะให้น้องนะคะเปลี่ยนท่าเดินค่ะเอาเป็นท่าไหนดีล่ะคะท่านี้ก็เหมาะกับน้องอยู่นะคะแต่ว่าท่านี้เนี่ยมันก็อาจจะดูเท่ๆหน่อยเนาะ อุ๊ยทุกคนดูน้องทำหน้าดิน่ารักไหมเฮ้ยทุกคนปอว่าท่านี้เหมาะกับน้องดีค่ะเฮ้ยเราเจอท่าเดินที่เหมาะกับน้องแล้วนะคะเฮ้ยน่ารักมากๆเลยเนี่ย เอาล่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวปอจะมาทำอะไรบางอย่างนะคะทำอะไรบางอย่างเหรอคะ ใช่ เดี๋ยวฉันจะพาเธอเนี่ยนะ มาทำอะไรสนุกสนุกแล้วก็น่ากลัวสักหน่อยนะเพื่อนหอมันจะดีเหรอคะ ดีสิเฮ้ยรู้แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากโอซานะก่อนเลยดีไหมล่ะคะเพื่อนๆ เฮ้ย ตอนนี้เหมือนนางชานมจะออกจากห้องปอค่ะ ชานม จะไปไหนจ๊ะ เธอเพิ่งเข้ามาไม่ใช่หรอ เดี๋ยวปอขอแวะมาเอาไขควงก่อนนะคะ ไขควงอยู่ตรงนี้หรอ บอกเลยว่าวันนี้เธอเนี่ยจะต้องสนุกมากแน่ๆเลยล่ะปรึ๊บแล้วได้ไขควงมาแล้ว แล้วก็ปอขอขึ้นไปข้างบนเลยครับ ตรงนี้คือบอกเลยว่าทางสะดวกเลยล่ะ เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลยนะคะ แล้วทีนี้ปอก็จะมากดเปิดสูตรค่ะปึ๊บ ปึ๊บเปิดสูตรแล้ว ทีนี้ก็กดหน้านี้ขึ้นมาปึ๊บเราจะกดตัว G นะคะ เพื่อ teleport นะคะ ให้โอซานะเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ เริ่มเลย ลาก่อนนะโอซานะ เอ้าเอ้ยโอ้โอ้โอ้ เฮ้ย มีคนเห็นเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่ได้การแล้ว เหมือนว่าจะมีคนเห็นเลยล่ะ ต้องรีบแล้ว มีคนเห็นได้ยังไงกันน่ะเร็ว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 อ๋อ นี่ไง มีคนเห็นจริงๆด้วย แต่ว่า อ้าวสวยแล้ว มีคนโทรแจ้งความแล้วเหรอเนี่ย นี่ค่ะอำพรางค่ะทุกคน นี่เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวปอนะคะจะมากดหยุดเวลาไว้ค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยนะ ไม่ต้องการให้ตำรวจมานะคะ โหย วันนี้ฉันน่ะยังสนุกไม่มากพอเลยนะคะ นี่สวัสดี คือฉันจะมาขโมยกุญแจจากผู้หญิงคนนี้นะคะปึ๊บ E F Q แล้วก็ F แล้วก็ R โอเค เฮ้ย รอบเดียวคือผ่านเลยเหรอ เทพเกินปึ๊บ เราเข้ามาแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาใช้อันนี้เลยนะคะ มันคือใบเลื่อยนะทุกคน มานี่แล้ว เข้ามาอีกสิ เข้ามา เข้ามาอีก เอาล่ะ ตอนนี้แหละ โอ้โห แล้วก็ทำการ หั่นเป็นหมูสับไปเล ยโอ้โหตอนแรกอะนะเธอก็ดูน่ารักดีอะแต่ว่าพอหลังๆน่ะเธอเริ่มน่ากลัวมากขึ้นทุกทีเลยล่ะฉันคิดว่าเราอะต้องรีบแล้วล่ะเพื่อนก่อนที่จะมีคนมาเห็นนะเด็กสาวคนนี้นะคะชอบสะสมอะไรแบบนี้เหรอเนี่ยไปเร็วฉันว่านะฉันน่ะต้องรีบแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวปอต้องเอากระเป๋านะคะมาวางทิ้งไว้ก่อนดีปะไม่ได้สิเราต้องเอาอุปกรณ์ที่อยู่ตรงนี้นะคะไปทิ้งอ่ะ อาบน้ำก่อนเลยค่ะทุกคน โอ้ทีนี้นะคะปอก็จะเอาชุดอันนี้นะคะไปซักผ้าค่ะทุกคนหุยตรงนี้ก็มีสภานักเรียนน่ะงั้นเราคงต้องเอาชุดพวกนี้นะคะไปเผาทิ้งแทนหนอวางไปเลยเดี๋ยวปอขอเอากระเป๋านะคะวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราเนี่ยยังเหลือใบเลื่อยค่ะที่เราจะต้องมาเก็บหลักฐานนะคะเฮ้ยตรงนี้ก็มีคนเดินมาหรอเหมือนจะมีคนเห็นอะไรบางอย่างเลยอะอะไรหรอ ทิ้ง ทิ้งเลยโอเคค่ะทุกคนเหมือนว่าตอนนี้นะคะเราเนี่ยจะเคลียร์หลักฐานนะคะทุกอย่างหมดแล้วค่ะ เผาเลยส่วนกระเป๋าใบนี้นะคะเราเนี่ยจะทำยังไงกับมันดีใช่ไหมล่ะคะทุกคนสิ่งที่ปอนะคะจะทำก็คือเดี๋ยวปอจะทิ้งกระเป๋าใบนี้นะคะไว้แบบนี้เลยค่ะแล้วปอก็จะทำให้เวลานะคะกลับมาเดิมเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าปอเนี่ยอยากรู้ว่าตำรวจนะคะจะทำยังไงนะคะเมื่อเห็นศพที่ถูกฆ่าแบบนี้นะคะปอขอเร่งเวลาไปเลยแล้วกันนะคะตำรวจมาแล้วทุกคนวู้ หวังว่าเราจะรอดนะ แล้วตำรวจก็เดินทางมาถึงโรงเรียนพบเจอคนตุยนะคะถึง2คนเลยนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่พบหลักฐานอะไรเลยนะคะแล้วเราก็รอดไป อย่างนี้เนี่ยนะ โอ้ อะไรช่างง่ายขนาดนี้ล่ะ โอ้ เอาจริงๆนะตำรวจเนี่ยทำงานค่อนข้างช่วยเลยนะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าโรงเรียนนะคะจะเพิ่มความปลอดภัยขึ้นมานะคะ <laughs> เอาล่ะเราถึงโรงเรียนแล้วอ๋อปอรู้แล้ว มันล็อกอะก็คือว่าตอนนี้นะคะชมรมดอกไม้เนี่ยถูกสั่งปิดไปแล้วค่ะทำให้เราเนี่ยนะเข้าไปข้างในไม่ได้เราต้องไปหากุญแจมานะคะโถทั้งหัวหน้าชมรมนี้เนี่ยโดนเราตุ๋ยนะคะทุกคนค่ะก็เลยตุยนะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวละครในวันนี้นะคะคือต้องบอกเลยว่ามันแบบมันน่ารักจริงๆนะคะคือปอชอบมากๆเลยอะทั้งการแต่งตัวการทำท่าทางหรือว่าพ็อปเพิบอะไรต่างๆที่อยู่ในตัวของเรานะคะทุกคนแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบตัวละครตัวนี้กันไหมเอ่ยวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะส่วนคลิปหน้าก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะแล้วเจอกัน ไปก่อนนะจ๊ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน